และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม perk อะไรวะเนี่ย อยู่ข้างล่างเหรอ
Is that all you have?
ตะเกียง โอ้โห แล้วกูเจอหายงูคนแรก สวยดีไอสัตว์ โอ้โหไอสัตว์ เล่นของใส่ เล่นของใส่โดนซ้ำแน่นอนนะเพื่อนบอกก่อน
You disappoint me. Is that the best you've got? I expected more from you.
เล่นของใส่กูซ้ำแน่นอนเพื่อนเลย โอ้ยเหี้ยนิดเดียว
Do you actually defeat me?
เทเฟก็ซ้ำเหมือนเดิมอยู่ดีไม่ต้องห่วง แม่งได้กดไลค์กับเทรดเฟดไอ้เหี้ยอย่างเวอร์เลย เจอกันครับผมคุณต้า
Playtime is over.
โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ย บอกแล้วว่ากูเอามึงแน่
Too bad you won't make it much further.
กูเอามึงแน่กูบอกแล้วว่ากูเอามึงแน่เล่น ของเหรอ
I'll see you dead! Poor performance indeed.
มันวาวขึ้นไปข้างบนแน่นอนครับแล้วก็ไปแตะคนนู้น เราขึ้นทางนี้ ไอสัตว์ดิ้นหลุด เวอร์ไปหรือเปล่า ว้าว จังหวะเด้งกำแพงอ๋อ rebound นะ ไอ้กู comeback แม่งไอ้เหี้ยแม่งมีแม่งไอ้เหี้ยไอ้ตัวไหนวะไอ้ตัวที่เนี่ยไอ้ตัวที่แท็ก trade phase แม่งได้ trade phase กับไอ้นี่อ่ะ ได้ trade phase กับกดไลค์เวอร์จัด
Let's finish this.
แต่ว่ามันตีสี่เล่นสตีฟหมดเลย <laughs> กดขวดเหรอ ซ้ำเลยแค่นั้นกดขวด ต้องเป็นคลิปแล้วอันนี้โคตรมัน ก็อ้าวไม่ใช่ว่ะไม่ได้ อ๋อไอ้ที่นี่มันมี perk มิตรภาพ มันจะเป็นไอ้ที่มันเป็นออร่าเหมือนกดไลค์อ่ะผมก็นึกว่าไอ้นี่มีกดไลค์โอ้โหแม่งเจอ perk นี้ไปไม่ไปเลย trade phase เนี่ย แต่ถ้ามันใช้ได้อีกทีนะแต่ถ้าเกิดมันมา trade อีกทีนึงผมตีมันล้มแล้วผมแขวนแม่งเลยแม่งตายเลยสัตว์ <laughs> ตายเลย แต่ว่ามันไม่กล้าใช้ละมันบอกว่าตัวเรื่องของมึงแล้วกันนะไอ้ติ๊บ